สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก พิธาซัดสนธิญา กล่าวหาโพสต์เฟกนิวส์จ่อฟ้องกลับไม่ใช่เพื่อนเล่น จากกรณีวันที่ 26 ตุลาคม 63 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษาประธาน คณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินคดีกับนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่กระทำผิดพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นายสนธิญาเปิดเผยว่าวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา นายพิธามีการโพสต์เฟซบุ๊กซึ่งเป็นภาพการจับกุมกลุ่มนักศึกษาที่ประเทศฮ่องกง และมีการสัมภาษณ์ทางทีวี มีการจับกุมกลุ่มผู้ชุมนุม 100 ถึง 200 คน จริงหรือไม่อย่างไร และการโพสต์เฟซบุ๊กขณะนั้นอยู่ระหว่างการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง เป็นการเอาความเท็จมาโพสต์ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ยั่วยุปลุกปั่นทำให้เกิดการชุมนุมที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น จึงมีความผิดทั้งทางพรบคอมพิวเตอร์และพรกฉุกเฉิน สำหรับการร้องทุกข์วันนี้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย นายพิธาจะใช้สิทธิทางประชาธิปไตย เสรีภาพ หรือสิทธิมนุษยชนได้ แต่ต้องปฏิบัติที่เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งนายพิธาเองก็เป็นหัวหน้าพรรคและเป็นสส น่าจะกระทำการที่เป็นไปตามกฎหมาย การชุมนุมก็ชุมนุมไป สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาก็ทำไป เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ จึงทำหนังสือตรงถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์และไม่เกิน1 สัปดาห์จะมาตามเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง เราต้องการความปรองดอง แต่ความปรองดองต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เห็นด้วยกับการแสดงออกของนักศึกษา ไม่เคยคัดค้าน แต่ก็เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายที่เด็ดขาดเช่นกัน และเห็นด้วยกับการเปิดประชุมสภา 26-27 ตุลาคมนี้แต่ถ้าการประชุมสภาในคราวนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ผมจะเรียนเสนอให้นายกรัฐมนตรีคืนอำนาจให้กับประชาชน สามารถทำได้2รูปแบบคือ นายกรัฐมนตรีลาออก อีกอย่างคือการใช้ระบบประชาธิปไตยโดยตรง อย่างประเทศนิวซีแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ คือการทำประชามติ ถ้าวันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ ไม่สามารถแก้ปัญหาการชุมนุมได้ จะเสนอให้นายกนำระบบทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศไทย วันที่ 20 ธันวาคมนี้ เราไม่ต้องจ่ายงบประมาณเพิ่ม และประชามติต้องเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย นี่คือทางออกของประเทศ นายสนธิญาระบุ อย่างไรก็ตาม การที่มาแจ้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะไม่ทราบว่าการกระทำความผิดดังกล่าวเกิดขึ้นที่ไหน อยากให้ผบ.ตร.วินิจฉัยว่าความผิดดังกล่าวเกิดขึ้นที่ไหน ไม่ทราบว่าโพสต์ที่ไหน จึงอยากให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงว่านายพิธาได้โพสต์หรือไม่ แล้วถ้าโพสต์จริงต้องดำเนินการทางกฎหมาย ล่าสุดที่ศาลแขวงปทุมวัน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายสนธิญาสวัสดี ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือดำเนินคดีนายพิธา ฐานกระทำผิด พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานายพิธากล่าวว่าไม่เป็นความจริง ยืนยันว่าไม่เคยโพสต์เฟกนิวส์เข้าสู่ระบบ โดยขณะนั้นตนสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว The Reporter พูดคุยกับเรื่องราวความโปร่งใสในการสลายการชุมนุม โดยมีประชาชนที่เป็นครูเอารูปเข้ามาถามเท่านั้น ฉะนั้นตนไม่เคยโพสต์รูปเฟกนิวส์เข้าสู่ระบบโซเชียลมีเดียอย่างที่ถูกกล่าวหาซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาข้อเท็จจริง และตนมั่นใจว่าไม่ผิด หากคำร้องนั้นเป็นเท็จ ก็จะขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีกลับ โดยนายพิธายังกล่าวทิ้งท้ายว่า ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ไม่ใช่เพื่อนเล่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ